เป็นคำถามที่ทางบ้านเนาะทางออนไลน์ถามมา จริงๆก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องไวยาวัจกรนะครับแต่ว่าข้อมูลเยอะข้อมูลยาวนะ คือต้องเปิดสอนนะถ้าจะพูดเรื่องไวยาวัจกรไม่สามารถถามตอบในคาบได้ก็เลยยกยอดไปแต่ว่ามีคำถามใหม่เข้ามาแล้วก็น่าสนใจนะแล้วก็มีประโยชน์ ทั้งพระภิกษุเองแล้วก็คิดว่าตัวโยมเองก็ได้รับทราบไว้ก็ดีนะโยมนะคือคำถามมีอยู่ว่าพระภิกษุไม่ได้ผูกใจไว้ก่อนไปโรงพยาบาล วงเล็บก็คือไม่ได้สัตตาหกรณียะจะรับกฐินได้หรือไม่เป็นผู้กรานกฐินได้หรือไม่กฐินจะเดาะหรือไม่ถามมาอย่างนี้ อธิบายคำถามนิดนึงนะโยมก็คือว่าไม่ได้ผูกใจไว้ก่อนก็คือหมายถึงว่าแกไปค้างคืน ป่วยแล้วไปค้างคืนที่โรงพยาบาลในพรรษาอย่างนี้แหละ แต่ไม่ได้ สัตตาหกรณียะ คือพระเวลาจำพรรษาอย่างนี้นะโยม จะไปข้างนอกแล้วค้างคืนเนี่ย โดยให้อรุณตั้งขึ้น ที่นอกวัดที่เราอยู่เนี่ย จะต้อง เขาเรียกว่ามีการผูกใจ ที่เรียกว่าสัตตหกรณียะถ้าแปลตามตัวก็คือว่าเป็นกิจที่พึงไป ภายใน7วันทำให้เสร็จภายใน7วันว่าอย่างนั้นเนอะ เสร็จไม่เสร็จยังไงไม่รู้ต้องกลับมาก่อนถ้าจะไป ต้องมาสัตตหกรณียะแล้วไปใหม่ อย่างนี้ แล้วก็ จะต้องมีเหตุด้วยโยม เหตุที่จะไปเนี่ยอย่างยกตัวอย่างที่ มีบางวันบางครั้งเนี่ยที่ ท่านเจ้าวาดอาตมาแล้วก็หลวงตาหลวงพี่ยักษ์เนี่ย ไปกันหมดเลยในพรรษาเนี่ยว่า ได้ไหมอย่างนั้นก็คือโยมหรือพระที่นิมนต์จะต้องเป็นผู้ฉลาดโยมในการนิมนต์ก็คือท่านนิมนต์ว่า ท่านอาจารย์กรุณามา เพื่อรับทาน นิมนต์มาเพื่อรับทานหรือเพื่อแสดงธรรมโยมถ้าอย่างเงี้ยพระรับแล้วเนี่ยสามารถไปได้ พูดง่ายว่าไปต้องมีกิจที่จะนิมนต์ไปด้วย นะฉะนั้นเวลาที่พวกอาตมาไปกันก็คือพรรษาเลยไม่ขาดแต่จะต้องผูกใจไว้ก่อน บางคนกลัว ผูกใจไปแล้วบางทีนึกในใจแม่เพื่อนไม่รู้นะบอกเพื่อนไปเลย บอกให้ได้ยินไปเลยก็ได้ ย้ำอีกทีหนึ่งทีนี้ในคำถามเนี่ยบอกว่าไม่ได้ผูกใจไว้ก่อนหมายความว่าไม่ได้ ผูกใจว่าตัวเองอ่ะจะกลับมา ไม่ได้ตัวเองบอกว่าจะไปค้างคืนแล้วกลับมาประการหนึ่งนะโยม แล้วก็ พอเป็นลักษณะนี้ท่านเลยถามว่าจะรับกฐินได้หรือไม่ก็ต้องมาดูก่อนว่ากรณีอย่างเงี้ย เมื่อหนึ่ง ไม่ได้มีเหตุที่ควรสัตหะ หรือมีเหตุที่ควรสัตหะแต่ไม่ได้ผูกใจไว้ก่อนโยม สมมุติออกไปนอกเขตวัดไปนึกได้ทีหลัง ไปนึกได้ทีหลังนะแล้วเราไปผูก คือออกจากวัดคลองสามเรือนไปแล้วสมมุติ ไปโรงพยาบาล กลางคืนนึกขึ้นได้ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ผูกใจโยมแล้วไปผูกใจที่โรงพยาบาลไม่ได้แล้ว ต้องผูกใจตั้งแต่อยู่ในวัด คือสมมติไปผูกใจที่โรงพยาบาล ไม่สำเร็จประโยชน์ถ้าไม่กลับมาพรุ่งนี้เช้าปลอให้ดวงอาทิตย์ให้อรุณตั้งขึ้นนะพรรษาขาดเลย ทีนี้พระที่พรรษาขาดเกิดอะไรขึ้น คำถามทั้งหมด ยาวก็จริงตอบแบบรวบรัดเลยโยมรับกฐินไม่ได้เป็นผู้กรานกฐินก็ไม่ได้ แต่เดี๋ยวกฐินจะเดาะหรือไม่เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะก็คือ เมื่อจะรับกฐินได้หรือไม่ตอบว่าไม่ได้เนี่ยเป็นผู้กรานไม่ต้องพูดถึงโยม คือคนที่จะกรานกฐินได้ก็ต้องรับกฐินได้ก่อนทีนี้ถามว่าทำไมต้องบอกว่ารับไม่ได้ เพราะว่าตอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตให้ มีการรับกฐินได้เนี่ยอนุญาตให้แก่ภิกษุผู้จำพรรษาต้น ตลอด3 เดือนโดยไม่ขาดพรรษาโยม นี่คือเงื่อนไข จำพรรษาต้นตลอด3 เดือนโดยไม่ขาดพรรษาปวารณาแล้ว พระ กลุ่มนี้เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์รับกฐิน ทีนี้ที่เหลือ รับกฐินไม่ได้คือใครบ้างก็คือ ภิกษุผู้มีพรรษาขาด ภิกษุผู้ จำพรรษา ในอาวาสอื่นภิกษุผู้อธิษฐานเข้าจำพรรษาหลัง มันมีนะโยมเพราะการเข้าจำพรรษาจริงอ่ะมันมี2ช่วง2วาระจำพรรษาแรกกับจำพรรษาหลังจำพรรษาหลังนี่ เลยไป1 เดือนจากการจำพรรษาแรกแต่โดยปกติไม่มีใครทำกันถามว่าทำไม เพราะ ถ้าเวลาถึงการเข้าพรรษาไม่มีเหตุ ใดๆก็แล้วแต่โยมไม่มีเหตุอันตรายหรือที่จะต้องไปอธิษฐานเข้าจำพรรษาหลังอะภิกษุต้องอธิษฐานเข้าจำพรรษาแรก ฉะนั้นหาคนที่เข้าจำพรรษาหลังเนี่ยได้ยากยิ่งกว่าเขาเรียกได้น้อยมากไม่มีหรอก ทีนี้เมื่อเงื่อนไขที่บอกว่าต้องเป็นภิกษุผู้เข้าจำพรรษาแรกตลอด3 เดือนโดยไม่ขาดพรรษาปวารณาแล้วเนี่ย ตรงนี้ ท่านขาดคุณสมบัติข้อไหนคุณสมบัติที่ว่าเป็นผู้จำพรรษาแรก นี่มี แต่ตลอด3 เดือนโดยไม่ขาดพรรษา หายไปแล้ว เพราะถ้าตลอด3 เดือนโดยไม่ขาดพรรษาเนี่ยหมายความว่าภิกษุรูปนั้นจะต้องพรรษาไม่ขาดโยม แต่ทั้งนี้เมื่อท่านไม่ได้ผูกใจไว้ก่อนแล้วท่าน ไปอยู่ก็เรียกว่านอกเขตพื้นที่ที่ท่านอธิษฐานเข้าจำพรรษาอย่างนี้เรียกว่าภิกษุผู้มีพรรษาขาด เมื่อมีพรรษาขาดปุ๊บเนี่ย สิทธิ์ของท่านที่หายไปก็คือไม่สามารถรับกฐินได้ไม่จำเป็นต้องไป พูดถึงว่าเป็นผู้กรานกฐินนะเพราะผู้กรานกฐินก็ดีจะรับกฐินได้ก็ดีเงื่อนไขเดียวกันโยมนะแต่ผู้กรานกฐินเนี่ยจะมีความพิเศษอีกใครควรกรานกฐินเขาจะเลือกจาก ภิกษุสมมติจำพรรษาอยู่ในวัด10 รูปเลย ใครที่มีผ้าเก่ามากที่สุดเขาจะเลือกจากรูปนั้น ถ้ามีผ้าเก่าหลายๆรูปใครพรรษาการมากที่สุด จะเลือกอย่างนี้แล้วก็เป็นผู้ฉลาดสามารถในการที่จะมาทำก็เรียกว่ามาติกาต่างๆรู้มาติการู้การกันต่างๆเนี่ยแต่เงื่อนไขเนี้ยพอผ่อนปรนได้คือถ้าพระเถระไม่รู้จริงๆเนี่ยคนอื่นก็มาช่วยท่านได้อันนี้ไม่เป็นประมาณแต่ท่านจะให้เลือกจากภิกษุผู้มีผ้าเก่าก่อน ทีนี้เมื่อ ท่านเนี่ยไม่ได้ผูกใจไว้ก่อนก็ชื่อว่าพรรษาขาดเมื่อพรรษาขาด จึงรับกฐินก็ไม่ได้เป็นผู้กรานกฐินก็ไม่ได้ต่อมาคำถามว่ากฐินจะเดาะหรือไม่ ในเมื่อท่านกรานไม่ได้การเดาะเลยไม่มีโยมเพราะอะไรเพราะท่านไม่ได้เป็นผู้กราน เดาะเลยไม่มี แต่ทีนี้กับคนอื่นล่ะมีผลไหมภิกษุรูปอื่นที่อยู่ในอาวาสไม่มีผลโยมสมมติจำพรรษาอยู่10รูป รูปนั้นรูปเดียวนั่นแหละที่ท่านน่ะไปที่โรงพยาบาลแล้วไม่ได้ใส่ใจไว้ก่อน ก็มีผลกับท่านรูปเดียวอีก9รูปที่เหลือรับกฐินได้ปกติคัดสรรผู้ที่จะมากรานกฐินได้ปกติ แล้วกฐินจะเดาะหรือไม่เดาะก็เป็นเรื่องของส่วนบุคคลโยม ไม่ใช่ทั้งวัดเนี่ยกฐินเดาะรูปหนึ่งอีก9รูปที่เหลือเดาะหมดเลยไม่ใช่นะ หลายคนเข้าใจผิดอย่างนี้ คือกฐินจะเดาะหรือไม่เดาะเนี่ยเกิดจาก2กรณีใหญ่ๆกรณีใหญ่ๆ กรณีแรกเนี่ยเกิดจากเดาะก็คือว่าหมดปริโภทอันนี้พูดไปเหมือนวินัยนะโยมฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างไม่เป็นไรปริโภทมี2อย่างคืออาวาสปริโภทกับจีวรปริโภท อาวาสปริโภทก็คือว่ากรณีที่เราจำพรรษาใน คลองสามเดือนอย่างเงี้ยพอรับกฐินเสร็จแล้วคิดว่าไปที่อื่นแล้วโดยที่จะไม่คิดจะกลับมา อย่างนี้เนี่ยเรียกว่าอาวาส บริโภทปริโภทขาดโยม อย่างนี้ยังถือว่ากฐินน่ะยังได้เขาเรียกยังไม่ดอกแต่ถ้าเกิดคิดอีกว่า เราอ่ะไม่ต้องการแสวงหาผ้าละ ผ้าจะได้มาไม่ได้มาไม่เป็นประมาณแล้วไม่คิดว่าจะแสวงหาผ้าโยม ถ้าอย่างนี้เรียกว่า จีวรปริโภทขาด ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่จีวรบริโภคด้วยอาวาสปริโภคด้วยขาดพร้อมไม่ต้องพร้อมกันขาดทั้งสองอย่าง กฐินของพระรูปนั้นจะเดาะโยม แล้วเมื่อเดาะแค่รูปใดรูปหนึ่งไม่ใช่เดาะทั้งวัด เช่นว่ารูปนั้นนะคิดอยู่คนเดียวคิดอยู่รูปเดียว ว่าเดี๋ยวออกพรรษาแล้วไปปีกวิเวกดีกว่า ไปคราวนี้ก็คงไปยาวเลยคงไม่ได้กลับมาวัดคลองสามเดือนง่ายๆเสร็จแล้วก็ไปเลยโยมหายไปเลยอย่างเงี้ย กฐินของท่านเดาะเลยอานิสงส์ที่ท่านจะได้รับต่ออีก การจำพรรษาอีก4 เดือนก็หายไปด้วย ทีนี้อีกกรณีหนึ่งจะเดาะเพื่อกรณีไหนเขาเรียกว่าสวดเดาะ กรณีสวดดอกกฐินปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วโยมไม่เคยเจอไม่เคยปรากฏ การที่จะสวดดอกกฐินคือหมายความว่าเช่นเราจำพรรษาที่คลองสามเดือนเนี่ย4 รูป แล้วก็มองว่า มีเพื่อนมาอยู่ใหม่เพิ่มหนึ่งอีก5รูป เป็น9รูปแล้วโอ้วัดคึกคักเลย แต่เขาไม่ได้จำพรรษาที่วัดคลองสามเรือนช่วงนั้นมีโยมมาถวายผ้าเยอะเลยถ้าเราไม่ดอกกฐินโยมเวลาโยมมาถวายผ้าสังฆทานเป็นสังฆทานด้วยนะ เวลา ตกถึงแก่พระเนี่ยอีก5รูปที่มาใหม่ไม่ได้ จะได้แค่อาตมา4รูปเท่านั้นที่อยู่จำพรรษาในวัดคลองสามเรือน ทีนี้เราก็เลยบอกเอ๊ะท่านอุตส่าห์มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะมาศึกษาเล่าเรียนด้วยกันอ่ะเราอยากให้ท่านมีส่วนกับผ้านี้ด้วยที่โยมมาถวายในภายหลังนะก็เลย พร้อมใจกันเลย สวดเดาะกฐินอย่างนี้โยม กรณีนี้เป็นการเดาะกฐินอีกกรณีหนึ่ง เขาเรียกว่าเป็นการสวดเดาะด้วยยติทุติยกรรมวาจาซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีที่ไหนทำแล้วอีกประการหนึ่งการเดาะกฐินคือถึงวาระของมัน หมายความว่า เวลาอานิสงส์กฐินมี5เดือนคือ1เดือนท้ายฤดูฝนกับอีก4เดือนในฤดูหนาวพอสิ้นสุดฤดูหนาวปุ๊บโยมจะสวดเดาะไม่สวดเดาะไม่ใช่โยมสิพระนี่แหละจะสวดเดาะ หรือไม่สวดเดาะก็ตามจีวรบริโภคหรืออาวาสบริโภคจะขาดหรือไม่ขาดก็ตาม แต่กฐินจะเดาะโดยธรรมชาติหรือโดยวาระของมันหมายความว่าอะไรสิ้นสุด อานิสงส์กฐินแล้ว ฉะนั้นการเดาะจริงๆถ้าว่าโดยไม่มีส่วนเหลือคือมี3อย่าง เดาะโดยจีวรบริโภคกับอาวาสบริโภคขาดเดาะโดยการสวดเดาะแล้วเดาะด้วยหมดวาระของมันโยม ฉะนั้นผู้ที่ถามมาว่ากฐินจะเดาะหรือไม่ท่านจึงเลยไม่มีสิทธิ์ในส่วนนี้เพราะอะไรเพราะท่านรับกฐินก็ไม่ได้การกฐินก็ไม่ได้โยมอันนี้โยมเข้าใจไหมพอเข้าใจเนาะอย่างน้อยน่าจะ 70-80% แหละแต่จริงมันเป็นเรื่องของพระแต่อาตมาอธิบายให้ เขาเรียกกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายๆนะก็ประมาณนี้นะโยมนะมีคำถามเรื่องกฐินต่อไหม โยมฟังดู มีข้อสงสัยเพิ่มเติมไหม เรื่องกฐิน ไม่รู้จะถามอะไร
พระกฐินเดาะแล้วโยมจะได้อานิสงส์หรือเปล่าครับ โยมจะบาปไหมจะ
คำถามนี้ดีคืออย่างนี้โยมอาตมาสังเกตโยมเคยเห็นไหมเวลาพระรับกฐินเสร็จปุ๊บอ่ะเขามักจะบอกว่าท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะอยู่ที่วัดก่อน จนหมดกฐินหรือห้ามสึกนะห้ามสึกเนี่ยถ้าสึกไม่ได้อานิสงส์นะ <laughs> ห้ามสึกใช่ไหม เรามักจะได้ยินอย่างนี้บ่อยๆแล้วก็ห้ามเดินทางจาริกไปที่ไหน คือตรงนั้นเนี่ยอาตมามองว่าถ้าห้ามจาริกอ่ะเขาน่าจะกังวลเรื่องอาวาสบริโภคเนี่ยแหละโยมถ้าเกิดบางคนใส่ใจไม่เป็น ไม่ได้ใส่ใจว่าจะกลับมาแบบจะไปก็ไปเลยอ่ะท่านกลัวอาจจะเดาะเพราะสาเหตุนี้ก็ได้ อานิสงส์ได้ไหมใช่ไหมโยมหรือพระ พระเนี่ยอานิสงส์ขาดไปอีกประการหนึ่งก็คือเมื่อตัวเองไม่เป็นพระแล้ว คืออานิสงส์5ข้อที่ได้เนี่ย จะได้กรณีที่ตัวเองเป็นพระ ฉะนั้นถ้าเกิดพระ รับกฐินไปแล้วพรุ่งนี้สึกอานิสงส์ที่จะได้จากการเขาเรียกว่าการกฐินหรืออนุโมทนากฐินของท่านก็หมดไปด้วยแต่อานิสงส์ของโยมยังอยู่คนละเรื่องกันนะอานิสงส์ของพระถ้าพูดให้แบบเข้าใจง่ายเขาเรียกว่าผลพลอยได้ คือหมายความว่าพระเนี่ย ไม่ต้องอาบัติ4สิกขาบท แล้วก็จีวรที่เกิดขึ้นในอาวาสนั้นน่ะจะเป็นของเธอผ้าทั้งหลายนะไม่ใช่จีวรอย่างเดียวนะใช้คำว่าผ้าแล้วกันผ้าอะไรก็แล้วแต่จะเป็นผ้าสังกติผ้าอาบน้ำฝนผ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นช่วงนั้นน่ะจะเป็นของภิกษุผู้จำพรรษาครบ3เดือนแล้วก็การกฐิน แต่คนที่สึกไปก็สึกไปเลยเพราะอานิสงส์ท่านก็หมดไป แต่พอมาพูดถึงอานิสงส์โยมเมื่อกี้ท่านอาวาสถามว่าเอ้าถ้าพระสึกโยมก็ หมดอานิสงส์ด้วยสิเพราะพระยังหมดอานิสงส์เลย อานิสงส์ของพระกับโยมต่างกันอานิสงส์ของพระหมายถึงผลพลอยได้อานิสงส์ของโยมแปลว่าผลบุญ ผลบุญของโยม เกิดขึ้นแล้วก็สำเร็จไปตอนไหนตั้งแต่โยมถวายแล้วโยม เกิดขึ้นก่อนถวายเกิดขึ้นตอนไหนที่โยมแสวงหาผ้าหรืออาจจะเป็นบริวารอื่นๆบางคนบอกเอ้ยมีทำบุญอื่นๆด้วยหรือไปหาผ้าของตัวเองมาเป็นผ้าเราไม่อยากไปร่วมกับใครไปหาผ้าของตัวเองมาหรือ เห็นปรารภว่าจะมีผลหมากรากไม้อาจจะไปเอาหมากมามีส้มไปเอาส้มมา มาร่วมทำบุญด้วยมาผูกตามเสาอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเจตนาของโยมโยมได้บุญหมดแล้วเมื่อโยมมาถวายผ้ากฐินโยมก็ได้แล้วอย่างน้อยได้อะไรผลบุญ ได้อานิสงส์ในการถวายทานอย่างน้อย5ข้อโยมได้แล้วอะไรเป็นที่รักที่ชอบใจของคนทั้งหลาย นะสัตบุรุษย่อมคบหากิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งขจรไปอะไรอีก ไม่ห่างเหินจากธรรมของคฤหัสถ์ เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้า สู่สุคติโลกสวรรค์ไอ้ข้อ5นี่รอตายก่อนนะอย่าเพิ่งรีบเอานะโยมนะเวลาโยมทำบุญข้อ5นี่อย่าเพิ่งรีบเอาเอา4ข้อแรกก่อนโยมได้แล้ว แล้วถ้าได้บุญอื่นนี่คืออะไรเวลาถวายผ้าก็อย่างที่อาตมาเคยบอก การถวายผ้าโยมจะได้เรื่องวันนะ นะก็คือ วันณโท วันณโทก็คือได้ผิวพรรณ ก็คือว่าถ้าเกิดในชาติหน้าเขาเรียกว่าเป็นผู้มีผิวพรรณงดงามพูดง่ายว่าไม่มีราคีคาไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะพวกตำหนิอะไรต่างๆอย่างนี้โยมถ้าเกิดสูงสุดก็บอกว่า ได้จนเครื่อง ประดับมหาลดาปราสาทเวลาถวายผ้านะก็คือเป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งที่มีมูลค่ามาก ไม่คงไม่ลงลึกในรายละเอียดอันเนี้ยโยมได้หมดแล้ว หมายความว่าบุญน่ะสำเร็จเมื่อโยม ปรารภ พอถวายเสร็จปุ๊บ โยมก็ได้แล้วอยู่ที่ว่าโยมรักษาใจยังไงให้ครบการทั้งสามก็คือก่อนถวายในขณะที่ถวายขณะที่ถวายหลังถวาย พอเรานึกถึงเมื่อไหร่ก็มีความสุขโอ้ยปีนี้ได้ถวายผ้ากฐินให้กับพระคุณเจ้าที่วัดคลองสามเรือนนะโอ้ยเห็นรูปนั้นนะท่านก็ไปห่มอยู่หรือว่าเนี่ยท่านก็ไปใช้สอยผ้าอยู่หรือไม่ใช้สอยก็ดีไม่ได้เห็นกับตาหรอกแต่รู้ว่าท่านนำไปเป็นประโยชน์แน่เพราะว่าเมื่อถวายไปแล้วพระจะเอาไปทำอะไรเป็นสิทธิ์ของท่านโยม เช่นว่าเมื่อท่านได้มาแล้วผ้านั้นเป็นสิทธิ์ของท่าน แล้วมันมีเยอะเพราะมันเป็นหน้ากฐินใช่ไหมใครก็ถวาย องค์เดียวใช้หมดเลยโยมสมมุติผ้าเยอะแยะ เพิ่นท่านก็รู้ว่าเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งถัดไปเนี่ยมีงานฉลองเจดีย์โน่นเพชรบูรณ์ ก็เลย นำผ้าเหล่านี้แหละที่โยมถวายมาแล้วมันเป็นของท่านอ่ะท่านก็ไปทำบุญต่อไปถวายบูชาเจดีย์ต่อท่านก็ได้บุญต่อโยมอ่ะได้บุญไปแล้วนะสำเร็จประโยชน์ไปแล้วตอนที่โยมอ่ะถวายพระพระได้บุญอีกเพราะอะไรเอาไป บูชาพระเจดีย์ถ้าโยมรู้หรือพระเป็นญาติกันเช่น พระอาจารย์ท่านไปบูชาแล้วก็โทรมาบอกโยมแม่หรือกลับมาแล้วเจอโยมแม่บอกเนี่ยอาตมาไปนะบูชาเจดีย์มาเรียบร้อยแล้ว บุญทั้งหมดที่เกิดจากการบูชาเจดีย์อาตมาแบ่งให้โยมแม่ด้วยนะและโยมแม่ก็บอกโอ้ยสาธุสาธุพาลูกสาธุอนุโมทามิโยมแม่ไม่ได้มีโอกาสไปไม่ได้ไปด้วยนะสาธุอนุโมทนาด้วยโยมแม่ได้บุญอีกโอ้ยผ้าชุดเดียวได้บุญเพียบเลยโยมเห็นไหมฉะนั้นบุญของโยมอ่ะไม่ได้เกิดจากพระสึกหรือไม่สึกแต่บุญของโยมอ่ะมันสำเร็จประโยชน์ไปตั้งแต่โยมถวายแล้วแล้วมันจะมีผลต่อไปก็แล้วแต่เหตุปัจจัยหรือบริบท เช่นว่าโยมระลึกนึกถึงเมื่อไหร่นะนึกถึงบ่อยๆบุญมันก็เกิดขึ้นได้บ่อยๆเนืองๆอย่างนี้เป็นต้นโยม